ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผมฟาร์มี่ BFZ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Days to Die ครับผม เอาละ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกต้องอ่ารวบรวมอ่าเส้นใยพืชสิบอัน มา เบสิกก่อนอันดับแรก โอเค ประดิษฐ์ที่นอน ที่นอนอยู่ไหนวะ อยู่ในนี้ สร้างเลย โอเค จากนั้นให้เราวาง ติดตั้ง ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปทำอ่าขวานหิน โอเค ไม้ไม้ไม้อยู่นี้ ต้องต่อยสินะ ไอ้ มัดเล็ก โอเค ต่อไปคือก้อนหินเล็ก สองก้อน เรียบร้อย อยู่ไหนวะ เจอละ มาทำขวานหิน กดค้าไปเลย ชึบ อ่า เรียบร้อยละ ติดตั้ง อ่ะ ต่อไปทำมา อะไรวะ เสื้อผ้า น่าจะเป็นเสื้อผ้าผมว่า ทุบเลย วิธีเก็บหญ้าก็คือการฟัน อ๋อใช่ได้ ไปลองเล่นมาแล้ว นิดหน่อยนะ โอเค ใส่เสื้อเลย มาต่อไปคืออาวุธของเราคือกระบองไม้ อ่า รวบรวมไม้ห้าอัน เอาครั้งเดียวได้เลยวะ ทำกระบองไม้ ชึบ ประดิษฐ์ธนู ธนูต้องใช้อยู่เหรอวะ ขนนก ขนนกอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องหาอีก อยู่แถวนี้แหละผมว่า เจอละ โอเค ทำเป็นธนู สร้างเลย ลูกธนู สร้างเลย เลือกครับของไว้ใจผม โอเค หาไม้ อ๋อ ทำสาง เอ้ย ฐานบ้าน สางเถอะ <laughs> สางคืออะไรวะ ฐาน ไม่ใช่สาง <laughs> โอเค ทำบล็อกไม้ หนึ่งอัน อ่า ติดตั้งเลย อัปเกรดเหรอ อัปเกรดต้องถือ ขวานสินะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ต่อไปทำแคมป์ไฟ อันเดียวพอมั้ง ย่อยกัน มาเรียบร้อย quest แรกมาละ เดินไปหา trader สองร้อยเจ็ดสิบแปดเมตร เดี๋ยวเราหาของตรงนี้ก่อน เตรียมอาวุธให้พร้อม น่าจะโผล่มาแถวนี้ผมว่า เตรียมไว้ เอาน้ำไปไกลๆ เอาของที่ใช้มาข้างหน้า ไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย กระตุกนิดหน่อย โหลดผีแน่นอนผมว่า อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวเว้นไอ้เชี่ย มาอย่าห้าวให้มากไอ้ ผีบ้าไงล่ะงายเงือบเลย คนกำลัง search ของมาวุ่นวายอะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คานมาเหรอ คานมาทำไมกลับบ้านมึงไปเลยเด็กหัวแตกเป็นไงล่ะ ในนี้น่าจะมียานะผมว่า โอเคยาด้วยยาแก้ปวดพาราเซตามอล มีกระตุกนิดหน่อยนะครับผมถ้าเริ่มเกมใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคโอ้ตกใจหมดเลย มันเป็นกับตัวเกมครับผม สักพักคงจะลื่นปกติ เกมก็ไปกี่สเปคนะทำไมมันกระตุก เฮ้ยมามา ลงมาเด็กโง่มานี่เลย ชักช้าลีลาคนจะฟาดหัว เฮ้ย พ่อมาเหรอแหมเรียกพ่อมาเหรอ สู้ไม่ได้เรียกพ่อมาเหรอพ่อเหรอมีพ่อเด็กเหรอ แม่อยู่ไหนโอ้ยเหี้ยหมาหมากูไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหหมา หมามันคือกัดแรงมากผมต้องหนีละ ต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้สู้กับมัน เดี๋ยวนะตรงนี้น่าจะได้ ขอพักเหนื่อยแบบ search ของนิดหน่อย มา มา ผมตั้งเวลาไว้เป็นนานหนึ่งชั่วโมงครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะค่ำเร็ว เพราะว่าเราต้องหาของยาวๆเลย ไม่รีบ ออกมาออกมา เฮ้ย อยู่ในเคาน์เตอร์นั่นแหละไม่ต้องออกมา มา มา เรียบร้อย เฮ้ย น้ำ โอเค อ่า เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆ น่าจะถึง เดี๋ยวก็ถึง ใกล้ๆเอง ช่างมานี่ดิช่าง ซ่อมรถให้เสร็จก่อนค่อยมากัดคน เว้ย งานการไม่ทำ มีแต่มีแต่จะกัดคน ขวานต้องใช้ขวาน search สิครับรออะไร โอ้โห กล่องเครื่องมือ หินน้ำมัน แผงโต๊ะ craft อุปกรณ์ ได้ เอามาหมดเลย ของจำเป็นต้องใช้ที่อะไรวะเนี่ย วันไดเหรอ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผม นี่คือครั้งแรก ขึ้นไปก่อน โอ้โห โอ้โอ้โห เฮ้ดูเขามาดิสิ <laughs> จะข้าไปดูของดี นี่ มาโขดหินมาตรงมาตรงโขดหินเลย โขดหินอยู่นี่ โขดหินไม่มี โอ้โห นี่กู ยังไม่ถึงไหนเลยเลือดกูลดไปครึ่งละ ยังไม่ถึงไหนเลยครับผมเลือดผมก็ลดไปเจ็ดสิบเก้าแล้วโอ๊ยกระตุก ไม่เป็นไร ผมปรับภาพอย่างสุดครับผมตอนนี้เพราะว่าอยากเห็นภาพสวยๆนะครับ คลิปจะได้ออกมาสวยงาม นี่คงเป็น trader สินะ เดี๋ยวซ่อมก่อน ซ่อมแซมของ ใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่าน ช่วยๆกัน ถือว่าเราเราเล่นเกมไปด้วยกัน
Something you like?
ฮัลโหล โอ้โห ของเพียบ
You have a great day now.
trader ป๊อปโอ้คุณป๊อป สวัสดีเพื่อนมีอะไรใช่ไหม พอมีงานทำไหม
I'm in a little pred- No matter what, I'm grateful for everything you've done.
มา โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ซอมบี้ เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บเวลาอีกยาวนานไหม เออไปเคลียร์ไอ้ quest ก่อนเพื่อได้ของ อาจจะได้เครื่องบินหนึ่งลำ <laughs> โคตรหวังสูงอ่ะเพิ่งเข้ามาเล่นได้เครื่องบินแล้ว พักก่อน เพราะว่ามีคนรออยู่ข้างหน้านะเอ้สงสัยมีความสุข เออ คนแถวนี้เขามีความสุขนะ เขาเต้นตลอดเวลาเลย สวัสดีป้าเฮ้ย เฮ้ย ตาย วุ่นวายเหรอป้า ไปก่อนดีกว่า น่าจะตรงนี้แหละผมว่า โอเคผมว่าบ้านหลังนี้แน่นอนเคลียร์พื้นที่ กระตุกจัดมามา มีตัวหนึ่ง เรียบร้อย ใจเย็นมา เด็กผู้หญิงกูก็ทำ ต่อยเด็กเตะผู้หญิงนี่กูถนัด เฮ้ยเฮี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 ย เมื่อกี้เหนื่อย เมื่อกี้ผมเหนื่อย โหเด็กผู้หญิงตบ โหเมื่อกี้เหนื่อยไง ถ้าเราตีแรงหลายๆรอบมันก็จะเหนื่อยเร็ว ไม่น่าห้าวเลย ดูซิมีของหรือเปล่า ของเพียบผมว่า เดี๋ยวผมจะรีบหน่อยแล้วกันโอ้โหโค้งก็จักรยานเฮ้ย ของดีว่ะ สต็อปไม่หยุด เหล็กเก็บให้หมดครับ อ่า เพิ่งสิบเอ็ดโมงเอง มาลงมา ไอ้ดูลงมาลูก เฮ้ย biker biker เหรอ นี่ biker มา เฮ้ยท่าเดินเท่ว่ะ มาถึงก็เจอของหนักเลย biker biker สกัดนิดหน่อย โอเค โอ้โหโคตรดืดเลยตัวนี้ ข้างหลังมีตัวหนึ่ง ไปข้างในต่อดีกว่า หาของก่อน มีฟ็อกซี่ได้ น้ำมัน อยู่ไหนวะ มาละ มาแล้วไอ้หนู เข้ามา ลุกขึ้นมาสิ อย่าอ่อนหัด อาจารย์สอนไว้ว่าไง ศัตรูต้องไร้พ่าย เฮ้ยศัตรูต้องพ่ายให้แก่เราไม่ใช่ไร้พ่าย <laughs> ไร้พ่ายก็คือเราศัตรูคือต้องไร้พ่าย บ่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห frame rate ตก อืม เอ้า กูเคลียร์ผิดที่หรือวะ <laughs> เคลียร์ผิดที่ โอ้ถูกแล้วถูกแล้ว มันจบไปตั้งนานแล้วผมเพิ่งมารู้ว่ามันให้กลับไปหา trader <laughs> นี่คือมือใหม่ของแท้นะครับผม ไปดูซิเฮียป๊อปเขาจะให้อะไรผม เดี๋ยววันที่สามผมต้องรีบรีบสร้างบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้วันที่เจ็ดเขาจะมาบุก เดี๋ยวจะเจอกับวันแดงเดือด
Do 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 do.
อ่า โอเคร้องเพลงกูฟังเลย
It must be my lucky day. Thank you.
ฮะ
And here you go.
ไอเทมแปดร้อยเหรียญ คุกคาสิโนเลย กระสุนเก้ามมบันทึกของผู้ล่า อันไหนดีวะ เอาบันทึกกันแล้วกัน หมาป่าโอ้ บันทึกเหรอ ไม่รู้ว่าเอาอะไรดีวะ กระสุนแล้วกัน หรือบันทึกวะ กระสุนหรือบันทึก กระสุนร้อยหนึ่งอ่า กู้พัสดุ ขุมทรัพย์ถูกฝังที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตร เอาไงดีวะ ไปหาขุมทรัพย์เหรอ ใกล้ที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ กู้พัสดุ
Can you help me with my brilliant? I guess this kind of makes us friends now.
โอเค เดี๋ยวผมจะกู้ให้พี่ เรื่องงานนี่ผมสั่งมาเลย ผมรีบฝากตัวรับใช้นายโดยเฉพาะเลยนะ ใครเดินผ่านมาผมจะเป่าหัวให้หมด โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตรงนั้นเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปรับเคส เฮ้ย เคฟ เฮ้ย เคส ไอ้เหี้ย ไม่ต้องพูดอะไรสัก quest <laughs> ลิ้นพันกัน ประตูเปิดอยู่ โต๊ะเก็บได้ หาพัสดุของไวริเวอร์อยู่ภายใน โอ้โห โคตรเน่า ทำความสะอาดบ้านไหมเนี่ย สงสัยเป็นครอบครัวที่สกปรก มาเจ๊มา เฮ้ยออกกันออกกันออกกัน เสียเปรียบเสียเปรียบ ออกมา ออกมา ตาย ตาย พัสดุน่าจะอยู่ข้างในผมว่า เข้าได้ เฮ้ยคือเราต้องรอดเหรอวะเฮ้ยตรงนั้น เมื่อกี้มันพุ่งออกมาตรงนี้ ขอ search กัน โอ้โหอีเวน What the fuck เชียร์ป้า ชิบหายละ มีกับดักว่ะ อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้โหลืมดูผมไม่ชินครับ โอ้อยู่ใกล้นี้ โทษทีครับผมไม่ชิน <laughs> โอ้โหโคตร challenge เลย adventure มาก แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะผมพูดมั่ว ตะเกียงเหรอ หาของใช้แบบ อืม โอเคเจอละ เรียบร้อย โอเคผมว่าเสร็จแล้วแหละแต่ว่าผมจะกลับไปยังไง เวรกรรม มาเจ๊ อยู่ในที่มืดมันจะวิ่งเร็ว สุดสวยของพี่พี่มาเยี่ยมนะน้องโอ้ยเป็นไงล่ะขี้แตกกันนะ ยังรอดอยู่หรอวะ อืมคือผมต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มีรองเท้าผีมาไม่บอกไม่ให้ไม่สู้ไม่เสียง ปากแหวงแล้วยังทำตัวนิสัยไม่ดีอีก มารยาทอยู่ไหน อืม อย่าห้าวกับพี่ผมว่าต้องรีบวิ่งออกไปแน่นอน ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อือหือ หาของกินก่อน หาของกินแป๊บ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างนอกนะได้ยินเสียงมันเฮ้ย ไฟฉายเก็บได้ไหมไม่ได้ ออกไม่ได้ด้วยหน้าต่าง เรียบร้อยออกแล้ว ออกไปสิ ออกไปสิ โอเค ออกได้แล้ว ทำไมหน้าจอมันดูมืดๆนะ โอเค แล้วเรากลับไปที่ trader กัน มาเจ๊ ร้านเขายังไม่เปิด ถึงเขาจะเปิดเขาก็ไม่ให้ซอมบี้เข้า ที่ของคนไม่ใช่ที่ของมึง ไปอยู่บ้านมึงเลย มาทำไม มาทำไม อืม ดีใส่ไม่ดีซอมบี้พวกนี้ ผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ นี่ ตรงกลางนี่เลย ใกล้ๆ trader เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะหา trader ไม่ได้ <laughs> เพราะผม <laughs> ไม่ค่อยชินกับแผนที่ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ trader อยู่ตรงนี้ ดูละ ฮัลโหลพี่บ๊อบ
Something you like. Here is your reward. I owe you one.
โอเค
You did it. Great job, traveler.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม หลังจากนี้ก็อาจจะมีการอัพบ้านแล้วก็หาของมาเพิ่มเติมนะครับผม ส่วนวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่ part หน้า หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ